Hello 안녕하세요 你好 สบายดีจ้า ว้าว ของเล่นเต็มไปหมดเลย เป็นของเล่นใส่ถ่านนะจ๊ะ และวันนี้พี่จะมาเปิดกล่องรีวิวโชว์เจ้าตัวนี้เป็นไดโนเสาร์ว้าว ที่กล่องมันเป็นตัวใสๆแบบนี้เรามาเปิดกล่องกันเลยดีกว่า พร้อมยังหนึ่งสองสามทะเลโอ้ มันไม่มีหางนะ เราต้องประกอบหางให้มันก่อนอย่างนี้หนึ่งสองซุปนี่ เปิดสวิตช์ตรงนี้ที่ไข่เลย ว้าวโคตรแจ๋วเลย ดูสิที่หัวมีลูกเต๋าด้วย ว้าว เรามีไดโนเสาร์แบบนี้สองตัวเลย โอ้โห โคตรเฟี้ยวอ่ะ เรามาเปิดตัวอื่นกันบ้างดีกว่า ตัวไหนดีนะ nemo ดีกว่า ว้าว โอ้โห มาเป็นเพลงแดนซ์เลย โอ้โอตัวนี้ก็ปลาเหมือนกันว่ายน้ำมาเลย เหมือนปลาตะเพียนเลยนะจ๊ะ ไปเลย เอ้าปลาไม่เดิน ปลามันเหมือนจะหมดแรงนะ เรามาดูหมูกันบ้างดีกว่า fish เฮ้ย ไม่ใช่ pig หมู
ตัวเรียกปลา
โอ้ shark
อันนี้ปลา
ฉลาม ว้าวอ้ออนั่นมีเจ้ากบน้อยน่ารักด้วย frog โอ้กบกระโดดอ๊อบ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 ว้าว โอ้ นั่นมีปูด้วย crab ปู ไปเลย โอ้ปูปูเขาเดินเฉียงเฉียงอย่างนี้นะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ เรายังมีของเล่นอีกมากมายเลย กดติดตามไว้นะ กดกระดิ่งด้วยนะ บ๊ายบาย ก่อนจากกันไปแถมอีกสักตัว Shark จูจูดูดู baby shark จูจูดูดู baby shark